น้องอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดสร้างความสุข พร้อมส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารชายแดน
อะไรเหรอ
ไม่รู้
ชัดเจน ขอเพลงทหาร สำหรับ พ่อพ่อแม่ FC ที่บริจาคมา ที่แรกเด้อค่ะเด้อล่ะจะแจ้งว่าตอนนี้ทางทีมงาน กำลัง สิไปบริจาคให้พี่ๆทหารเด้อค่ะเด้อเพราะว่าตอนนี้เราซื้อของมาให้พี่ๆแล้วค่ะก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ที่ร่วมบริจาคเด้อค่ะเด้อขอให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าที่ บริจาคมาเนาะค่ะเนาะก็อย่าได้ป่วยอย่าได้ไข้เด้อค่ะเด้อหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะ
โศกๆมัน
โชคๆหมานๆทุกคนเด้อจ้าเด้อ ขอเสียง FC พ่อนนท์นะจ้า <laughs> ยามวีรบุรุษสุดที่รัก โอ้ย <laughs> เมื่อยดิ
น้องตาลมาจากมีผัวเป็นทหารได้ปะนะ เออ
ค่ะสำหรับเพลงนี้อีหลาขอมอบให้พี่ทหารที่เป็นแนวหน้าให้ ประเทศของเฮานะคะเนาะอีหลาก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ สู้ๆเด้อค่ะแนวหลังก็สิคอยเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อขอให้แนวหน้าสู้ๆเด้อจ้า มา
กับผลงานเพลงต่อไป กำลังใจทหารกล้าผู้อยู่แนวหน้า เสียงปรบมือ
สวดสวด
สวดสวดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
คือความภูมิใจ ของสาวไทยถิ่นอีสาน น้องได้มา ผูกพัน หากอายชัยชาญทหารไทย ฝนตกค่ำคืนอายคงยืนกอดปืนคู่กาย สถานการณ์ทางใต้ ยังบ่ปลอดภัยเป็นห่วงอายเด้อ คงนอนกลางดิน อายคงกินอยู่กลางทราย คิดข้างใดใจหาย น้องขออภัยที่น้ำตาเอ่อ รักษาตัวนะ ส่งแรงใจฮอดอายเสมอ คนอยู่ที่บ้านพอนอนพ่อฝากมาเด้อว่าแม่คิดฮอด พ่อ ซอยเอ็นดูผู้บ่าวของ เพลงหนูก็เลยมาจบ เดี๋ยว
ภาพประกอบไม่รู้ทหารไทยด้วยเนี่ย แม่หน่อยใจที่ขาดแล้วมันเนี่ย โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม ว่าจะหาพ็อปพ่อเนาะโอ้ย ใช่เอามาขึ้นแล้วมันเนี่ยบี เอามาขึ้นแล้วมัน
มาทุ่งเลย
มันต้องมี MV ประกอบทุกเพลงลูก
กินน้ำเพลงอยู่
เอาเผื่อคนเกิดหัวใจสีฟ้ามาเต็มเลยพุ่นน่ะ โอ้ย
อยู่นึงเดี๋ยวจะมาหมอกมาแต่งไหนข้างผิวขี่ม้าทั้งหมดเลย
มี MV บวม
MV สดอ่ะมีอยู่ใสธรรมดาเขาต้องใช้ทำเป็นอาทิตย์ดิ
เอาล่ะลงเนี่ย
เอาหล่าลงเนี่ย
ไล่ตัด
โอ้ยฮะ ไล่ตัดอยู่ใสคือเบิ่งหยุดไหม
โมเมนอุยิงตัด
โอ้
พ่อ อุ้ย
เอาปล่อยไป เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวกลับมา
ไหนไล่เพิ่นกำลังเสาจังเด็กกันโอ้ย
โอ้ยเราสิได้ใช้แว่นตาลงเพลงอยู่แนวนี้
มี
ขอบคุณค่ะ
สีฟ้าเต็มเลย
เอาไหมเอาไหมตั้งใจพี่น้องตั้งใจ อันนี้คือบทเพลงซึ้งนะครับ
เมื่อ
ซึ้งยิลิ เอาหายไป มา
กลับมาไหมได้บัดนี้
ลองไปยังไม่อยู่กับพ่อ
บ่แล้ว อีกแล้ว คือความภูมิใจ ของสาวไทยถิ่นอีสานน้องได้มา ผูกพัน หากอายชายชาติทหารไทย ฝนตกค่ำคืนอายคงยืนกอดปืนคู่กาย สถานการณ์ทางใต้ ยังบ่ปลอดภัยเป็นห่วงอายเด้อคงนอนกลางดินอายคงกินอยู่กลางทรายคิดครั้งใด ใจหายน้องขออภัยที่น้ำตาเอ่อ รักษาตัวนะส่งแรงใจฮอดอายเสมอ คนอยู่ที่บ้านรอเจอพ่อฝากมาเด้อว่าแม่คิดฮอด เจ้าป่าเจ้าเขา ซอยดูผู้บ่าวของน้องยามใดก็ให้คุ้มครองปลอดภัยมาให้น้องกอด วีระบุรุษสุดที่รัง ถ้าเห็นข้อความขึ้นหอ ให้รู้ฮักอายตลอดเมื่อใดไฟหมดรีบมากอดน้องแทนปืน มียิงมีตายเขาบรรยายออกทีวี รู้ไหมแฟนคนนี้แววเสียงทีวีภาวะ ตื่น เป็นแฟนทหารประจำการที่บ้านอีกคืนฝากลมละลายควันปืนเฝ้าคอยไอ้คืนวางปืนกลับมา โอ้ยพ่อนอน MV ประกอบแม่ โอ้ย ห่วยห่วยหน้าจอโทรศัพท์เหรอมัน เจ้าป่าเจ้าเขา ซอยดูผู้บ่าวของน้องยามใดก็ให้คุ้มครองปลอดภัยมาให้น้องกอด วีระบุรุษสุดที่รัง ถ้าเห็นข้อความขึ้นหอ ให้รู้ฮักอายตลอดเมื่อใด ไฟหมอดรีบมากอดน้องแทนปืน มียิงมีตายเขาบรรยายออกทีวี รู้ไหมแฟนคนนี้ แววเสียงทีวีภาวะตื่น เป็นแฟนทหารประจำการที่บ้านอีกคืน ฝากลมละลายควันปืน เฝ้าคอยไอ้คืน วางปืนกลับมา ขอบคุณค่ะ สุดตัว ยังเป็นอายที่น้องฮักหลายมือนี่แอนอรดี ตอนจบให้พ่อนนท์กอดแม่บี
มาแม่ไอ้ทหารมาแล้วก่อนเนี่ย
<laughs> ไม่เด้
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ตายตายตายเอาฝากส่งกำลังใจถึงทหารกล้าทุกนายนะครับก็เห็นคลิปนี้ก็พอได้ยิ้มได้หัวเนาะนะครับ
ค่ะ
เอา
ไปยินดีโทรศัพท์บ่หรือ
แม่หนูเกือบร้องบ่จบเพราะว่า MV มันบ่เข้ากับอารมณ์แหมค่ะ
เอาซึ่งได้ไหนลูก
ซึ่งจังได
ก็ซึ่งด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดี 3,500 คนดูนะคะ
3,600แล้วด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
3,600แล้วเย้ แม่กาโมอยู่ไหน ส่งเสียงหน่อยเร็ว